เชื้อ เอช ไพโลไร เนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเชื้อนี้ก่อโรคกระเพาะ รู้สึกว่าเราจะเคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้วในหัวข้อเมื่อสักประมาณ สอง เดือนที่แล้ว ว่าถ้าใครมี เอช ไพโลไร ในกระเพาะกำลังเป็นโรคกระเพาะอยู่ ซึ่งก็ตกอยู่ในประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทย เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร แต่เพื่อความชัดเจนผมทบทวนสั้นๆ เอ่อ เชื้อโรคตัวนี้จะก่อปัญหาในกระเพาะของใครเนี่ย สมดุลของจุลินทรีย์ในกระเพาะต้องเสียไป สมดุลของจุลินทรีย์ดีและเลวเสียไปเพราะพืชผักน้อยหวานมาก มันมาก เนื้อนมไข่มาก คุณแก้สภาพแวดล้อมในทางเดินอาหารโดยพืชผักมาก หวานน้อยมันน้อย เนื้อนมไข่ลดลง อันนี้พื้นฐานก็จะแก้การเสียสมดุลได้แล้ว คุณก็เติมจุลินทรีย์เข้าไป ปัญหานี้ก็จะลดลงใช่ไหมครับ ปัญหานี้ก็จะลดลงแล้วนะ แต่ว่าหลายคนคิดแค่นี้ไงว่า เอ๊ะ นี่ก็แก้โรคกระเพาะแล้วจริงไหม ผมจะมาพูดวันนี้เพิ่มเติมว่าสิ่งที่คุณเข้าใจนะไม่ผิด แต่ไม่ได้มีแค่นั้น ปัจจุบันเขาพบว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะและมี เอช ไพโลไร ปริมาณมากในทางเดินอาหารตัวเอง เมื่อมีการขับถ่าย เอช ไพโลไร ไปที่ก้น มันไปปนเปื้อนแถวช่องคลอด มันเกิดการตกขาวได้ มันไปก่อการตกขาวโดยร่วมกับเชื้อราแคนดิดาได้ แล้วเขาพบว่าคนไข้โรคกระเพาะหลายคนที่รักษาตกขาวแล้ว ดื้อการรักษาหรือดื้อยา พอแก้โรคกระเพาะตกขาวหาย ง่ายกว่าเดิม หรือมีรายงานใหม่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับว่า เอช ไพโลไร เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็งศีรษะและคอ คำว่าศีรษะและคอนี่หมายความถึง squamous cell มะเร็ง squamous cell นะครับ ของจมูก ช่องปาก ลำคอ เนื่องจากว่า เอช ไพโลไร ไปร่วมมือกับไวรัสตระกูลหูด หรือที่เราเรียกชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า papilloma virus กลายเป็นว่า เอช ไพโลไร ที่เราคิดว่ามีปัญหาแค่โรคกระเพาะ มันไปยุ่งเรื่องตกขาว มันไปยุ่งเรื่องมะเร็งศีรษะและคอ และที่สำคัญกว่านั้น รายงานที่ผมเพิ่งอ่านเมื่อวานนี้ก็น่าสนใจนะครับ คนไข้เป็นหอบหืด ร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่หอบหืดไม่ไม่ดีขึ้น เขาพยายามแก้ไขหลายๆอย่างจนกระทั่งเขารักษาโรคกระเพาะอย่างจริงจัง ปรากฏว่าเมื่ออาการโรคกระเพาะลดลง หอบหืดลดตาม คำถามง่ายๆครับ ในงานวิจัยเขาถามกันง่ายๆว่าทำไม H. pylori เนี่ยเชื้อโรคกระเพาะไปมีผลต่อทางเดินหายใจระบบหลอดลมในปอดได้ยังไง เขาพบว่า H. pylori สามารถเข้าไปก่อการติดเชื้อในทางเดินหายใจได้ ท่านนึกง่ายๆอย่างนี้ มันอยู่ในกระเพาะกลางวันท่านนั่งกระเพาะอยู่ข้างล่าง คอและปอดอยู่ข้างบน กลางคืนท่านนอน กระเพาะคอปอดท่านอยู่ระนาบเดียวกัน เพราะนั้นมันมีการปนเปื้อนได้ไม่ยากมาก หลายๆวันหลายๆเดือนหลายๆปีต้องมีสักครั้งที่เชื้อมันต้องจับพลัดจับผลูเข้าไปในทางเดินหายใจ จากการสำลักอาหารบ้าง น้ำลายบ้าง คอ จมูก ปากมันยังมาถึง หลอดลมมันก็ไม่ยากครับ ตอนนี้เขาก็เลยมีรายงานว่า H. pylori เนี่ย มันสามารถกระตุ้นการอักเสบในระบบทางเดินหายใจได้ แล้วที่หนักไปกว่านั้น หลายๆท่านทราบแล้วว่าสมองเป็นบนศีรษะแล้วเนี่ยเป็นสมองหมายเลขหนึ่ง ช่องท้องเราเป็นสมองหมายเลขสอง ทั้งสองอวัยวะนี้เชื่อมต่อกันผ่านเส้นประสาทที่ชื่อเวกัส เขาพบว่าการติดเชื้อในทางเดินอาหารเนี่ยสามารถมีการอักเสบผ่านระบบเลือด ไปรบกวนการทำงานของสมองได้หนึ่งช่องทาง อีกอันหนึ่งก็คือการอักเสบในช่องท้องกระเพาะสามารถมีคลื่นกระแสไฟฟ้าผิดปกติผ่านระบบประสาทเวกัส ย้อนสอนจากทางเดินอาหารมารบกวนบนสมองได้ ปัจจุบันเขาสันนิษฐานว่า H. pylori ที่ก่อการอักเสบข้างล่าง ย่อมสามารถรบกวนทำให้เกิดซึมเศร้าได้ ไบโพล่าได้ ส่วนอันอื่นๆผมเชื่อว่าโรคทางจิตเวชเดี๋ยวก็จะมีการอธิบายตามมาใน ห้าหรือสิบ ปีข้างหน้า เป็นการดีกว่าไหมครับ ถ้าเราจะป้องกันโรคกระเพาะไม่ให้เกิดขึ้น เกิดแต่น้อยเพื่อลดปัญหาในอวัยวะต่างๆ ตั้งแต่ระบบช่องคลอด ทางเดินหายใจ คอ ช่องปาก จมูก หรือแม้แต่สมองของเรา ด้วยการทานสารอาหารที่มันลดปริมาณ H. pylori ควบคุมการอักเสบจาก H. pylori และทำให้ท่านปลอดภัยในอวัยวะต่างๆมากขึ้น ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ